แล้วเด็กๆก็ได้ทำการเล่นทรายกันแล้ว สมแก่ใจเด็กๆแล้วนะคะ
เหยียบน้ำทะเลมา
ไปเล่นน้ำทะเลกันนะ
ปลิวไปแล้ว น้ำขึ้นนะเนี่ย น้ำขึ้นเรื่อยๆเลยลูก เราต้องถอยไปละ ยังมีตรงเนี้ยที่ยังพอมีเนินทรายสูงนะ อันเนี้ยทรายมันพัดมาสูงเธอ อันอื่นทรายมันไม่ขึ้นทรายอย่าลืมเล่นน้ำทะเลนะ ผิงอันเห็นทะเลไหมลูก ผิงอันลงทะเลไหมคะ ใช่ไหม ตาหนิงเป็นไงบ้างลูก
สนุกค่ะ
สนุกมีความสุขไหมคะ
มีความสุข
มีความสุขกว่าวันที่ไปเต้นไหม
ไม่
ไม่ อันนี้สนุกกว่าใช่ไหม โอ้โห สนุกมากแค่ไหน สนุกมากแค่ไหน <laughs> ตักทรายใส่ปู นี่ ตักทรายใส่เต่า แบบนี้ เรามาตักทรายใส่พี่ปูกัน เดี๋ยวให้ต้าหนิงมาคว่ำ เราจะตักทรายใส่พี่เต่า ได้ค่ะ เอ๊ะจะมีใครมาสร้างพี่เต่ากับแม่บ้างนะ ผิงอันผิงอันมาคว่ำพี่ปูเร็ว ดูซิจะเป็นเปล่า ไม่มีใครมาเลยค่ะ เด็กๆเล่นของตัวเองกันหมด แล้วเราก็จะมาคว่ำตรงนี้นะคะ ปึ้ง ดูซิว่าจะเป็นยังไง ปึ้ง อาย คว่ำไปหน่อย ไหนดูพี่ปู พี่เต่าซิว่าจะเป็นยังไง ใครจะมาเปิดให้แม่ไหม ไม่มี เปิดเองก็ได้ <laughs> นี่ ชึบว้าว นี่ ได้ปูกับเต่าแล้ว ว้ายน้ำมาน้ำมา มาแล้ว มาเล่นน้ำทะเลแล้ว มาเร็ว วิ่งมาเลย วิ่งมาเลย อันไม่กล้ามานะคะ